สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาแนะนำแผน สิบ แผนนะครับ เป็นแผนที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะ จะมีแผนอะไรบ้าง เราก็จะไปดูแล้วก็พร้อมบอกวิธีทำนะครับผม แผนแรกไปที่แผน สี่ สอง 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 นะครับผมเป็นแผนใหม่นะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ไปที่ Extra นะ แล้วก็ User Information ครับ กดเข้าไปเลยแล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team อันแรกเลยนะครับ กดเข้าไป ต่อมาก็เลือกอันที่ สี่ นะครับ Asia Oceania นะ อันที่ สี่ กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เลือกอันที่ สาม ครับ ไทยลีกนะ อันที่ สาม ต่อมาก็เลือกอันที่ สาม เหมือนกันครับลำพูน เอฟ ซี นะครับผมเลือกอันนั้นเลยนะ ติ๊กแล้วก็ตกลงแล้วครับ แล้วกลับไปที่หน้าแรกนะ หน้าแรกเลยนะครับ กดไปที่ Game Plan ครับ แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชนะ แล้วกดอันที่ สาม ครับ ต่อไปก็กดอันแรกครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะ อันแรกเลย นี่นะครับ เราก็จะได้แผน สี่ สอง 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 นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดตำแหน่งนะสำหรับตัวที่ยืนผิดที่นะครับผม จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ผมว่าตัวไหนยืนแบบไหนนะ ก็จะเอาดิมาเรียมาแทนนะครับ แล้วก็เอาใครดี ต้องเอาเปรี่ออกนะ เพราะว่าเปรี่เล่นดีไม่ไม่ได้นะ เอาชอมินี่เข้ามาแทนครับผม นี่นะครับผม แผนก็จะประมาณนี้นะ เป็นแผนหลัง สี่ แล้วก็กลางรับ สอง มี เอ เอ็ม เอฟ สอง แล้วก็มีปีก สอง ข้างนะครับ แผนนี้ไม่มีหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับผม ไม่มี ซี เอฟ กับ เอส เอส นั่นเอง ก็จะประมาณนี้ครับ ไปที่แผนอื่นกันเลย แผนต่อไปเป็นแผน สี่ สี่ สอง นะครับผม สี่ สี่ สอง นะ ไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information ขวาสุดครับ Dream Team เนาะ ขวาสุดนะ แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ Base Team แล้วก็เลือกอันที่ สี่ เหมือนเดิมนะครับ Asia Oceania อันที่ สี่ นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกอันที่ สอง ครับเรานี้อันที่ สอง นะ J League สอง นะครับ อันนั้นแหละครับผม กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมานี่นะครับผม Viva Rain Nagasaki นะครับผม อันที่ผมติ๊กเลยนะ อันที่ผมติ๊กเลยนะครับ แล้วก็กดตกลงไปเลยนะ ต่อไปก็กลับไปที่หน้าแรกเลยครับผม หน้าแรกเลยนะ กลับไปที่หน้าแรกครับ กดไปที่ Game Plan แล้วก็กดไปที่รูปโค้ช แล้วก็กดอันที่ สาม ครับ Change Formation อันที่ สาม นะ แล้วก็อันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษ กดเข้าไปเลยนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะได้แผน สี่ สี่ สอง นะครับผม แผน สี่ สี่ สอง นะ เดี๋ยวผมจะจัดตำแหน่งใหม่ก่อนนะครับผม สลับกันนิดหน่อยนะ นี่นะครับ เป็นแผนหลัง สี่ นะครับ แล้วก็เป็น ซี เอ็ม เอฟ สอง แล้วก็ปีก สอง ข้างนะครับ เป็นปีกต่ำนะ ยืนเสมอกับกองกลางเลยนะ แล้วก็จะมีหน้าคู่ สอง ครับผม เป็น ซี เอฟ นะ แผนก็จะประมาณนี้ครับ ไปที่แผนต่อไปกันเลยนะ แผนต่อไปก็เป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผม สี่ สอง สาม หนึ่ง นะ กดไปที่ Extra ครับ แล้วก็ User Information แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team ต่อมาเลือกอันแรกครับ Base Team นะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกอันที่สองนะครับ South America นะครับ อันนี้กดเข้าไปเลย กดเข้าไปในอันที่ห้าเลยนะครับผม อันที่ห้านะอาร์เจนตินาลีกนะครับ กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เลื่อนหาทีมที่เราจะเอานะครับผม เดี๋ยวผมบอกนะครับ นี่นะครับ เจอแล้ว ซี เอ Barracas Central นะครับผม อันที่ผมติ๊กเลยนะ อันที่ผมติ๊กแล้วก็กดตกลงไปเลยครับผม ตกลงไปเลยนะครับ แล้วกลับไปที่หน้าแรกนะ กลับไปที่หน้าแรกเลยครับ แล้วก็กดที่ Game Plan แล้วก็กดที่รูปโค้ชแล้วก็เลือกอันที่ สาม ครับ Change Formation ต่อมาก็เลือกอันแรกครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะ Default นี่ครับผมเราก็จะได้แผน สี่ สอง สาม หนึ่งนะนะ เดี๋ยวผมจะจัดตัวก่อนนะครับ จัดตัวก่อนนะ บางตัวยืนผิดตำแหน่งนะครับ จะได้เห็นภาพกันชัดๆนะว่าตัวไหนยืนแบบไหนนะครับ กับแผนประมาณนี้นะ ก็จะเอาเปรี่เข้ามานะครับ แล้วก็เอาแฮร์รี่เคนมาใส่ตรงดิมาเรียนะ นี่นะครับ แผนก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นแผนหลัง สี่ แล้วก็มี ซี เอ็ม เอฟ สอง นะครับข้างๆก็เป็นปีกสองข้างนะครับ แต่จะยืนสูงกว่านิดหน่อย แล้วก็มี เอ เอ็ม เอฟ แล้วก็มีหน้าเป้านะครับผม แผนก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเราก็จะไปที่แผนอื่นเลยนะ แผนต่อไปครับผม เป็นแผน สี่ สอง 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 นะครับ ชื่อเหมือนกับแผนแรกนะ แต่ว่าการยืนตำแหน่งไม่เหมือนนะ ไปที่ Extra ครับ แล้วก็ User Information ขวาสุดเลยนะครับ The Dream Team กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ กดเข้าไปเลยครับผม อันแรกนะ แล้วก็เลือกอันที่หนึ่งนะครับผม ยุโรปนะ แล้วก็เลือกเอ่ออันที่ห้านะครับ อันที่ห้า English two Division นะครับ อันนั้นแหละครับผม กดเข้าไปเลยนะ อันที่ห้า แล้วก็หาทีมวัตฟอร์ดนะครับผม วัตฟอร์ดนะ วัตฟอร์ด วัตฟอร์ดอยู่ไหนครับ นี่นะครับผม วัตฟอร์ด บี วาย นะ อันที่ผมติ๊กเลยนะครับผม แล้วก็กดตกลงไปเลยครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกนะ กลับไปที่หน้าแรกครับ หน้าแรก กดไปที่ Game Plan แล้วก็กดไปที่รูปโค้ช กดอันที่สามครับ Change Formation อันที่สามนะ แล้วก็เลือกอันแรกเลยนะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ Default นะ กดเข้าไปเลย นี่นะครับผม แผนก็จะประมาณนี้ครับผม ไม่มีปีกนะครับแผนนี้ เดี๋ยวผมก็จะมาจัดตำแหน่งหน่อยนะ จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับผม ก็จะเอาเอ่อเมสซี่สลับกับซอนนะครับผม แล้วก็เอาเปรี่สลับกับเดมเบเล่นะ แล้วก็ไปเอา DMF มานะครับ เอาชอเมนี่มานะครับ แผนก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นแผนหลัง สี่ กลางรับ สอง นะครับ แล้วก็มี AMF สอง แล้วก็หน้าเป้า สอง นะ แผนแนวนี้มาบ่อยนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยอยู่ทีมเดิมนะ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปที่แผนอื่นกันเลยนะ แผนต่อไปก็จะเป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ กดไปที่ Extra แล้วก็ User Information ครับ ขวาสุด Dream Team แล้วก็กดอันแรกครับ Base Team นะ อันแรกเลย แล้วก็กดอันที่ สอง ครับ South America นะ South America แล้วก็เลือกอันแรกครับโคลอมเบียลีกนะ อันแรกนะครับผมโคลอมเบียลีกนะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกทีมที่ สองเลยครับที่ลงท้ายด้วย อาร์ บี นะ อันที่ สอง นะครับผม เดี๋ยวผมติ๊กก่อน นี่นะครับ แล้วก็ตกลงไปเลยนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับผม กลับไปที่หน้าแรก กดไปที่ Game Plan ครับ แล้วกดไปที่รูปโค้ชกดไปที่อันที่ สาม ครับ Change Formation นะ อันที่ สาม แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษ นี่นะครับ เราก็จะได้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วนะครับผม แผนก็จะประมาณนี้นะ เป็นแผนหลัง สี่ นะครับ แล้วก็กลางรับ สอง แล้วก็ AMF สาม นะครับ แล้วก็เป็นหน้าเป้านะ ไม่มีปีกนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมก็จะเปลี่ยนตำแหน่งซอนหน่อยนะ เพิ่งเห็นนะครับผม นี่นะเอาหมูดีมาเรียมาแทนนะครับ เป็น AMF สาม ตัวนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแผนนี้ คล้ายๆ แผนบุรีรัมย์อยู่นะ แต่ว่าไม่ใช่ CMF สาม เป็น AMF สาม ไปที่แผนต่อไปเลยครับ เป็นแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ แผนต่อไป ไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information นะ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ อันแรกนะ แล้วก็กดอันที่ สอง ครับ South America นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกอันแรกครับที่มีคำว่า Serie A นะ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็หาทีมฟลาเมงโกนะครับฟลาเมงโกนะ นี่นะครับฟลาเมงโกนะ ติ๊กแล้วก็ตกลงไปเลยครับ แผนนี้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ผมก็เลยมาเอามาอีกรอบนะ เพราะว่ามันยังอยู่ทีมเดิมนะครับ กดไปที่ Game Plan ครับ แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชครับผม แล้วก็อันที่ สาม ครับ Change Formation นะ กดเข้าไปแล้วก็เลือก Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันแรกเลยนะ ตอนนี้เสียงผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ นี่นะครับ แผนมันก็จะมาในแผน สี่ สอง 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 นะ แต่ว่าแผนที่เราอยากได้ไม่ใช่ สี่ สอง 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 นะครับ เป็นเอ่อ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนตำแหน่งหนึ่งนะครับ ผมให้เป็น AMF นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอานักเตะมายืนตำแหน่งให้ถูกก่อนนะครับ ผมค่อยเปลี่ยนนะ อย่างแรกเราเอาใครดี เอาซอนมาเปลี่ยนกับชอเมนนี่แล้วก็สลับกับดิมาเรียนะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนตำแหน่งดิมาเรียให้เป็น attacking midfielder นะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดู นี่นะ ตอนนี้ยังเป็น สี่ สอง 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 อยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้เป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง นะ กดไปที่ดิมาเรียเลยครับผม แล้วก็ player role เลยนะ อันที่ สอง นะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น attacking midfielder นะ แล้วก็ตกลงครับ นี่ครับผมเราก็จะได้แผน สี่ หนึ่ง สาม สอง แล้วนะ เป็นแผนหลัง สี่ กลางรับ หนึ่ง แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ สาม ตัวเลยนะครับผม แล้วก็มีหน้าต่ำหน้าเป้านะครับ เราต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับผมสำหรับตำแหน่งที่ดีมาเรียยืนอยู่นะ ไม่ว่าจะเอาใครมาก็ตาม ต้องเปลี่ยนให้เป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับ แผนถึงจะเปลี่ยน โอเคครับ แผนก็จะประมาณนี้ไปที่แผนต่อไปกันเลยนะ แผนต่อไปก็จะเป็นแผนหลัง สาม บ้างนะครับผม แผนต่อไปก็คือแผน สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับผม ไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information นะ ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็กดอันแรกเลยครับ Base Team กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็กดอันที่ สี่ ครับ Asia Oceania นะ อันที่ สี่ แล้วก็เลือกอันที่ สอง นะครับ J League สอง นะ กดเข้าไปเลยครับผม อันที่ สอง นะ แล้วก็หาทีม เจ อี เอฟ นะครับ เจ อี เอฟ นี่นะครับ เจ อี เอฟ United Chiba นะครับผม ติ๊กเข้าไปแล้วก็ตกลงเลยนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับผม กลับไปที่หน้าแรกเลยครับ กดไปที่ game plan ครับ แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชกดอันที่ สาม ครับ Change Formation นะ แล้วก็กดอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษ อันแรกเลยนะ กดเข้าไปเลยครับผม นี่ครับผมเราก็จะได้แผน สาม สอง สี่ หนึ่ง แล้วนะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะจัดตำแหน่งนะครับ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะ ก็จะเอาเปรี่สลับกับซอนนะครับผม แล้วก็ตรงไหนผิดบ้างเนี่ย เอาชูเอาแมนนี่เข้ามาแทนนูโน่นะครับ แล้วก็เอากองหลังเข้ามาแทนโมลิน่านะ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้เป็นแผนหลัง สาม แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ สอง นะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นปีกสองข้างนะครับ เป็นปีกต่ำนะ เป็นซอนนะครับ กับดิมาเรียนะ ยืนเสมอกันเลยนะครับ กับ ซี เอ็ม เอฟ ก็จะเป็น เอ เอ็ม เอฟ สอง นะครับผม ยืนข้างบนเลยนะ แล้วก็จะเป็นหน้าเป้านะครับ เป็น ซี เอฟ นะ แผนก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็น่าเล่นอยู่นะแผนนี้ ไปที่แผนต่อไปเลยครับ แผนต่อไปเป็นแผน สาม สี่ สาม นะครับผม กดไปที่ Extra เลยนะ แล้วก็ User Information ครับ ขวาสุด Dream Team เลยนะ แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ กดเข้าไป แล้วก็เลือกอันแรกครับ ยุโรปนะ อันแรกกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็หาลีกาโปรตุเกสนะ ลีกาโปรตุเกสนะครับผม อยู่ไหนครับ นี่นะครับลีกาโปรตุเกสบีวินนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นสีเข้มนะครับ จะได้ดูออกนะ กดค้างก่อนนะครับ นี่นะครับลีกาโปรตุเกสบีวินนะ อันนั้นแหละครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็หาทีมนี่ครับ อันที่ สี่ เลยนะ ติ๊กไปที่อันที่ สี่ Victoria เอส ซี นะครับ อันที่ผมติ๊กเลยนะ แล้วก็กดตกลงไปเลยครับผม ตกลงไปเลยนะ แล้วกลับไปที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรก แล้วก็กดไปที่ game plan ครับ แล้วกดไปที่รูปโค้ชแล้วก็อันที่ สาม ครับ Change Formation นะ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกอันแรกครับที่เป็นภาษาอังกฤษนะ default อันแรกเลย นี่ครับผมเราก็จะได้แผน สาม สี่ สาม นะ ก็จะเป็นแผนหลัง สาม แล้วก็เอ่อ ซี เอ็ม เอฟ สอง แล้วก็ปีก สอง ข้างนะครับ แล้วก็จะเป็นปีกข้างบนอีกนะครับ เป็นปีกสูงนะครับ เป็น wing นะสองนะครับ แล้วก็หน้าเป้าหนึ่งนะครับผม ผมจะสลับตำแหน่งซอนกับเปรี่หน่อยนะครับ เพราะว่าซอนวิ่งเร็วกว่าไปข้างบนดีกว่านะ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแผนนี้ไปที่แผนต่อไปเลยนะครับผมแผนต่อไปนะ เป็นแผน สาม หนึ่ง สี่ สอง นะครับ แผนต่อไป กดไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ อันแรกนะ กดเข้าไป แล้วก็เลือกอันแรกเหมือนเดิมครับยุโรปนะ กดเข้าไปเลยครับ อันแรก ต่อมาเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะ ล่างสุดเลยครับผม แล้วก็เลือก Other นะครับ ที่เป็นวงกลมเหมือนรูปโลกนะครับผม Other นะ เดี๋ยวผมจะกดค้างให้ดูนะครับ อันนี้นั่นแหละครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เลือกทีมแรกเลยครับผม ทีมแรกนะ ทีมแรกแล้วก็ติ๊กแล้วก็ตกลงไปเลยครับ ตกลงนะแล้วก็กลับไปที่หน้าแรก หน้าแรกนะ กลับไปที่หน้าแรก กดไปที่ game plan ครับ แล้วก็กดไปที่รูปโค้ช แล้วกดอันที่ สาม ครับ change formation นะ แล้วก็เลือกอันแรกครับ default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ อันแรกนะครับ กดเข้าไป นี่ครับผมเราก็จะได้แผน สาม หนึ่ง สี่ สอง แล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะจัดตัวหน่อยนะครับผม อ่า เอาไงดี เปลี่ยนไปแล้วหนึ่งตำแหน่ง ยังเหลืออยู่ครับเอาดิมาเรียสลับกับเมสซี่นะ ไม่มีกองกลางเลยแหละทำไงดี อ๋อ นึกออกแล้วครับผม ก็จะเอาดิมาเรียมาเล่นกลางแล้วก็เอาเดมเบเล่มาเล่นแทนเมสซี่นะครับผม นี่นะครับแผนก็จะประมาณนี้นะ เป็นแผนหลัง สาม นะครับ กลางรับ หนึ่ง แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ สอง แล้วก็จะมีปีก สอง ข้างนะครับ ยืนสูงกว่าหน่อยนะ แล้วก็จะมีหน้าเป้า สอง คนนะครับผม แผนก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปไปที่แผนอื่นกันเลยนะครับ แผนสุดท้ายนะ แผนที่ สิบ เป็นแผน ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ หลัง ห้า บ้างนะ กดไปที่ Extra เลยครับผม แล้วก็ User Information นะ ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็เลือกอะไรครับ Base Team แล้วก็เลือกอันแรกครับยุโรปนะอันแรกเลย แล้วก็เลือกอันที่สองเลยนะครับ สาม เอฟ Super League นะครับผม อันที่สองเลยนะ กดเข้าไปเลยนะครับ อันที่สองนะ แล้วก็เลือกทีมแรกเลยนะ ที่ลงท้ายด้วย บี เค นะครับ แล้วก็ติ๊กเข้าไปเลยนะครับผมเลือกแล้วก็ติ๊กนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรกนะ แล้วกดไปที่ Game Plan แล้วก็กดไปที่รูปโค้ช กดอันที่สามครับ Change Formation นะ อันที่สาม แล้วก็เลือก Default ครับที่เป็นภาษาอังกฤษอันแรกเลยนะ นี่นะครับ เราก็จะได้แผน ห้า สี่ หนึ่ง แล้วนะ แต่ผมก็จะจัดตำแหน่งใหม่หน่อยนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆนะ เอาเดมเบเล่สลับกับเปรีนะครับผม แล้วก็ไปเปลี่ยนแบ็กสองข้างนะ เอ่อ เอาเมนเดสเข้ามาก่อน แล้วก็เอาโมลิน่าเข้ามานะครับผม นี่นะครับ แผนก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นแผนหลังห้านะ เป็น ซี บี สาม ตัว แล้วก็ อาร์ บี แอล บี ยืนสูงกว่านิดนึง แล้วก็มี ซี เอ็ม เอฟ สอง ตัวนะครับ แล้วก็มีปีก แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ สอง ครับ จะยืนสูงกว่า ซี เอฟ หน่อยนะครับผม แล้วก็จะมีหน้าเป้านะครับ ตัวเดียวนะ แผนก็จะประมาณนี้แล้วครับผมสำหรับแผน ห้า สี่ หนึ่ง นะ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ แผนที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครชื่นชอบแผนไหนก็เอาไปลองเล่นได้นะครับ ถ้าลองแล้วเข้ามือก็มาบอกกันได้นะครับผม ก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ